สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูนี่นะคะ ฝรั่งของเราค่ะ เราก็กินมันไปหลายรุ่นนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่ห้าแล้วเนาะ เราก็ปลูก ได้เกือบจะสองปีแล้วค่ะ แต่ยังไม่ถึงสองปีนะคะ ที่เราปลูกเนี่ย เพราะว่าปลูกปีแรกเราก็ได้กินเลยนะคะ แต่ปีนี้เราได้กินเยอะกว่า ทุกครั้งเนาะ รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามมันจะ ได้กิน สี่ห้าลูกหรือสิบกว่าลูกนี่แหละ แต่ละรุ่นเนาะก็มีไม่เยอะ แต่รุ่นที่สี่มันช่วงแล้งๆไม่มีน้ำเนาะ ลดยังไงมันก็ไม่ดีเนาะมันก็ไม่ ไม่สดชื่นว่างั้นเถอะ มันออกลูกมามันก็สลัดลูกทิ้งหมดเลย เราก็ไม่ได้กินเนาะ อันนี้มันช่วงหน้าฝนตอนนี้ฝนมันตกเนาะ รุ่นนี้เราได้กินแล้วรุ่น รุ่นที่ห้าแต่ ก็เป็นรุ่นที่สี่เนาะเพราะรุ่นที่สี่เราไม่ได้กิน เออ พูดวกไปวนมาอีกแล้ว นี่ค่ะ แต่มันดกมากเลยนะคะโอ้ยสะท้อนแสง มันดกมากเลยค่ะเพื่อนๆดูค่ะ มันจะมีทุกกิ่งก้านของมันเลยนะคะ เล็กมีใหญ่มีมีทุกกิ่งทุก ทุกง่าทุก ข้อของมันเลยนะคะ นี่ค่ะ มันเยอะจริงๆนะคะเนี่ย นี่ค่ะ มันมีทุกกิ่งทุกง่ามของมันเลยทุกข้อของมันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ยสะท้อนแสง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวยสวยสวยมากเลย นี่ค่ะ มันมีทุก กิ่งทุก โอ้โห มันมีทุกข้อทุกยอดของมันเลยนะคะเนี่ย สะท้อนแสงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันสะท้อนแสงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เมื่อกี้เราเก็บคู่มันไปแล้วค่ะ เพราะลมมันแรงเนาะ เราห่อมันไว้ลมแรงแล้วก็ กิ่งมันจะหักอะนะคะ ตรงนั้นนะคะ กิ่งมัน ตรงนั้นมันจะหัก เราก็เลยเอา เถาวัลย์ มาพะมามัดมันไว้ <laughs> มัดผูกติดกับต้นไว้กลัวมันจะ ไอ้นี่เนาะกลัวมันจะหักลงหมดเลยอย่างเงี้ย พอเราทำอย่างงี้อ้าว มันก็ดีอยู่นะคะ แต่ว่าเราเก็บไปกินลูกหนึ่งแล้วค่ะ เราเก็บลูกไปกินลูกหนึ่งแล้วเหลืออยู่ลูกเดียวตรงนี้ <laughs> หวานมากด้วยนะคะ เหลืออยู่ลูกเดียวตรงนี้แหละค่ะ ลูกนั้นไปกินแล้ว มันหวานมากด้วย นี่ค่ะ สวยๆ มันดกจริงๆนะคะ รอบนี้เราคงจะมีไว้ขายมั่งเนาะ รุ่นนี้เราคงจะมีไว้ขายไว้เหลือกินมั่งล่ะค่ะ อืม มันดกจริงๆ นี่ค่ะ มันจะดกมากๆเลย เราจะไม่เก็บมันทิ้งแล้วล่ะค่ะ เราจะไม่ เก็บทิ้ง เพราะเราจะให้มันสลัดลูกออกเอง ทิ้งเอง นี่ค่ะ โอ้ยมันเป็นเกือบจะทุกกิ่งทุก ข้อของ ใบมันนะคะ นี่ค่ะ มีเยอะด้วย โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห ข้างบนนี่ก็มีนะคะเนี่ย อืม แดดร้อนจัง แดดจัดมากเลย ร้อน โอ้โห ข้างบนนี่อีกนะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ยแมลงทับบินข้ามหัวไปเลย พระอินทร์บินข้ามหัวเราเลย โอ้โห นี่ค่ะ ในสวนนี้ก็มีทั้งพระอินทร์นะคะ แมลงทับค่ะ <laughs> โอ้โห นี่ นี่ค่ะ มันมีทุก ข้อทุก ไอ้นี่ของมันเลยเนาะ สวยๆ เดี๋ยวดูลูกนี้มันสุกหรือยัง โอ้ใกล้จะสุกแล้ว เพื่อนมันเราเอามันไปกินแล้วนะคะ <laughs> คู่มันค่ะ มันอยู่คู่กันเราเอาไปกินแล้ว แต่ มันจะลูกใหญ่กว่ากันเนาะ แต่ลูกนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่มันก็น่ากิน มัน มันก็ใกล้จะกินได้แล้วนั้นเนี่ย ลูกนี้ก็ใกล้จะกินได้ โอ้โห ดูลูกนี้ดูสิ แต่ลูกไม่ค่อยใหญ่เนาะ เพราะว่ามันมีหลายลูก มันก็คงไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เราไม่ได้ห่อมันมันก็ไม่ค่อยสวยนะคะ นี่ค่ะ แต่สามลูกนี้คงคงใกล้จะได้กินแล้วล่ะ ลูกนี้ กับตรงนี้นะคะ คงจะได้กินไวๆนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ไหนไปดูต้นนี้ก่อน เรามีสองต้นนะคะ ต้นนี้ก็เยอะนะคะเพื่อนๆเนี่ย มันก็มีทุกง่ามทุกกิ่งทุกข้อของมันเหมือนกันนะคะ ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันเป็นเยอะขนาดไหน เพื่อนๆดูสิคะ อยู่ตรงนี้สี่ห้าลูกแต่เราไม่ได้ ไม่ได้ห่อมันนะคะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ๆนะแมงเจาะแล้วตรงนั้น แมงเจาะแล้วนะคะ นี่อีกนะคะ นี่ค่ะ สี่ลูกห้าลูก ลูกนี้ก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ โอ้โห กิ่งมันเหมือนจะหักเนาะ ถ้าลมแรงมันก็คงจะหักนะคะ โอ้โห มีหลายลูกนะคะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห อืมข้างบนนี้ก็มีนะคะเนี่ย เยอะเลยนะคะเนี่ย อืม สวยมากๆเลย แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมค่ะ ต้องรีบๆหน่อยเพราะว่าบ้านนั้นเปิดเสียงเพลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ